ยังคงตามติดกิจกรรม 42 ปีเครือเนชั่นกันต่อค่ะ กับกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีแขกนะคะจากทุกๆวงการเลยนะคะ มาร่วมอวยพรและแสดงความยินดีนะคะกับ 42 ปีเครือเนชั่นค่ะ วันนี้ปิ๊งจะพาไปดูพบนะคะ กับแขกฝั่งบันเทิงกันบ้างดีกว่าค่ะ จะมีใครบ้างนั้นไปติดตามกันดีกว่าค่ะ RS ข้ามไปฝั่งแกรมมี่กันบ้างดีกว่าค่ะ ที่วันนี้อากูไพบูลย์ดำรงชัยธรรมนำทัพเพื่อนพ้องร่วมชายคามาร่วมยินดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณนักแสดงจาก GTH ทั้งเปอร์ซันนี่และสาวมั่นอย่างโอปอ และขอปิดท้ายจากฝั่งแกรมมี่ด้วยสองหนุ่มหล่ออย่างแกงส้มและโดมเดอะสตาร์ที่วันนี้ก็มาร่วมอวยพรด้วยค่ะ สองคนนี้นะคะ แกงส้มและโดมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อวยพร 42 ปีเนชั่นกรุ๊ปหน่อยค่ะ
ครับก็42 ปีแล้วนะครับสำหรับเนชั่นเนาะก็จริงจะบอกว่าเนชั่นเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น42
ใช่ครับ
ปีแห่งคุณภาพ
ถูกต้อง
ก็อยากจะขอให้เนชั่นเนี่ยอยู่กับคนไทยเป็นนานๆนะครับ
ครับคือเราจะมองเห็นตลอดว่า 42 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเนชั่นก็คือองค์กรหนึ่งที่พยายาม ปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นตลอดเวลานะซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อสังคมไทยนะครับที่ทำให้สังคมไทยได้มีอะไรมีสื่อดีๆมีสิ่งดีๆได้เสพได้ดูกันก็อยากจะอวยพรให้ก้าวสู่ปีที่ 43 อย่างมั่นคงแล้วก็ก้าวสู่ปีต่อไปเรื่อยๆเพื่อมอบความสุขให้กับคนไทยต่อไปเรื่อยๆครับ
ศิลปินนักร้องไปแล้วขอปิดท้ายกันที่นักแสดงกันบ้างดีกว่าที่วันนี้ขนทัพตัวพ่อตัวแม่ และหนุ่มหล่อดาวรุ่ง จากตึกมาลีนนท์มาที่ตึกเนชั่นกันอย่างพร้อมเพรียง